การไปเรียกว่าเป็นผลไม้ขึ้นชื่อว่าราคาจะต้องสูง อ่านออกเสียงว่าอินทผลัม
ถูกต้องค่ะก่อนหน้านี้เราก็เคยนำเสนอเงาะภูเขาไฟใช่ไหม
เงาะภูเขาไฟทุเรียนภูเขาไฟ
แต่นี่เป็นอินทผลัมภูเขาไฟ
ที่บุรีรัมย์ด้วยคุณผู้ชมไปปักหมุดกันค่ะ
ค่ะ
นะคะเรามาปักหมุดกันที่สวนประเสริฐอินทผลัมเซาะกราวจ้ะน้องนี่ชอบชื่อจังเลยอ่ะ
จ้ะ
คุณพี่ชูศักดิ์นะแล้วก็คุณทิวานันท์เนี่ยสองสามีภรรยาอีกแล้ว
จ้า
นะที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเขาเนรมิตขึ้นมาเขามีสวน5 ไร่แล้วเขาปลูกพืชทางเลือกที่ได้รับความนิยมคืออินทผลัมเนี่ย
จ้ะ ค่ะ
แล้วมันกำลังแบบผลิดอกออกผลเหลืองอร่ามเต็มต้นแบบนี้น้องดูสิ
โอ
พี่ชูศักดิ์เขาบ้อกว่าอินทผลัมเนี่ยเป็นพืชน้องใหม่มาแรงใช้เวลาปลูกเนี่ย2-3 ปีถึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะ
ค่ะ
คือปลูกแล้วลืมไปเลยแล้วกลับไปจริงมันถึงจะออกลูกออกผลนะหลังจากปลูกแล้วจะมีอายุถึง100 ปีน้อง
โอ้อายุยืนยาวมากเลยนะ
ใคร อ๋อ ยาวกว่าคนอีกอะเพราะฉะนั้นส่วนราคาขายเนี่ยถ้าเป็นผลสดนะคุณผู้ชมเป็นความรู้เนาะ
จริง จ้า
กิโลกรัมละ500ถึง 790ถือว่าแพง้นะก็อยู่กับคุณภาพของรสชาติด้วย
โอ โอ้นอกจากนี้ในสวนนี้นะคะยังเอาใจสายชิลด้วยนะ
นี่ ยังไงอ่ะ
มีสะพานเชื่อมไปยังศาลากลางน้ำอ่ะ
นี
โอ้นี่แบบนี้เลยให้นักท่องเที่ยวได้เซลฟี่นะแล้วก็นั่งพักผ่อนแบบสบายๆใครมีเรื่องเครียดๆก็ไปนะอ่ะมีจุดสำหรับนั่งจิบกาแฟจิบชาแล้วก็กินไอติมด้วยนะ
่ นะ
แล้วก็มีอาหารฮาลาลจากฝีมือกุ๊กชาวมุสลิมไว้รองรับด้วยจ้า
สวนประเสริฐอินทผลัมเซาะกราวนี่อยู่ที่ตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคุณผู้ชม
จ้า
เปิดให้เข้าไปเที่ยวชมเนี่ยทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเขามีการเต็นท์ดื่มด่ำธรรมชาติกลางค่ำคืนด้วยนะ
ค่ะ จ้า
ติดต่อสอบถามได้นะคะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอนะ 085 362 1651 นะอ่ะไปคุยกับพี่เขาเองว่าเขาปิด5
อืม อืม
โมงเย็นเนี่ยแล้วไปกางเต็นท์ค่ำคืนเนี่ยเรื่องเป็นยังไงพี่เขาเล่าให้ฟังละกัน
โอ้เล่าให้ฟังหน่อยโอ้อินทผลัมเนี่ยเป็นพืชตระกูลปาล์มนะคะ
เนาะ อ๋อเหรอ
มีประโยชน์มากมายนะโอ้จริงๆเลยมีทั้งแมงกานีสฟอสฟอรัสโพแทสเซียม
อุ้ยตายแล้วน้องเป็นฟู้ดไซน์หรือเปล่าเนี่ย
เมื่อสักครู่หาข้อมูลมาลดความหิวด้วยกระดูกแข็งแรงฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียในลำไส้ได้ด้วย
จริงเหรอ โอ้ยผลไม้สวรรค์
อ๋อถูกต้องเขาเปรียบเปรยกัน
รส อ่ะอ๋อคุณผู้ชมฝากไปหาทานกันเนาะ
จ้า
เดี๋ยวพักกันสักครู่